สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้จะมาปลูกบอนสี2ตัวนี้ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ หนุมานค่ะ หนุมาน2ตัวนี้นะคะ อันนี้คือหนุมาน อมพระพลาค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คืออมพระพลานะคะ เราเอามาปลูกตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วค่ะ อยู่กับเราก็ได้ประมาณ3เดือนแล้ว ตอนเราจะมาบอกขั้นตอนการจะเปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆทำตามที่เราจะทำให้เพื่อนชมต่อไปนี้ แล้วเพื่อนๆจะได้บอนสีที่สวยงาม เหมือนที่เราปลูกในสวนนี้นะคะ เนี่ยขั้นตอนแรกเลยนะคะ คือเรารับบอนสี2ตัวนี้นะคะ อันนี้หนุมานอมพระพลา ตอนเรารับมาปลายพฤศจิกาเขามีแค่ใบเดียวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้ประมาณ3เดือน ส่วนตัวนี้ อันนี้คือเข้าเฝ้านะคะ อันนี้คือหนุมานเข้าเฝ้าค่ะ เข้าเฝ้าตัวนี้ได้มาพร้อมกันนะคะ ตัวนี้ได้มา2ใบค่ะ2ใบจิ๋วๆนะคะ เมื่อปลายพฤศจิกา เนี่ยเรามาพร้อมกัน ทีนี้เราจะมาบอก ขั้นตอนของการที่เราจะเปลี่ยนกระถางแล้ว บอนสีของเราจะเจริญเติบโต สวยงามและแข็งแรงค่ะ เหมือนที่สวนของเรามีอยู่ตอนนี้คือเราทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆคะ หลังจากที่เราได้ซื้อบอนสีเข้ามาแล้วนะคะ ส่วนมากทางสวนเขาก็จะ ขายบอนสี ในกระถาง4นิ้วให้เราใช่ไหมคะ เนี่ยตอนได้มาก็กระถาง4นิ้ว พอมาถึงกับเราเราก็จะปล่อยเขาไว้ ให้คุ้นชินกับอากาศสักประมาณ 3-4 วันแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางค่ะ เปลี่ยนจาก4นิ้วขึ้นมาเป็น5นิ้วค่ะ อันนี้5นิ้วนะคะ เพราะว่าตอนนั้นได้มามีแค่ใบเดียวเราเลยเปลี่ยนแค่ขึ้นมาอีกแค่ เป็น5นิ้วจาก4นิ้วเป็น5นิ้ว ส่วนตัวนี้ตอนเราได้มาเข้าเฝ้าเนี่ย ตอนได้มามี2ใบค่ะ เราเลยเปลี่ยนจาก4นิ้วเป็น6นิ้วเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนตอนนั้นเขาก็โตมากแล้ว แล้วก็มีใบเยอะแล้ว ตอนนี้มีทั้งหมด เข้าเฝ้ามี5ใบ ส่วน อมพระพาค่ะ พูดผิด อมพระพามี5ใบ ส่วนเข้าเฝ้ามีทั้งหมด7ใบแล้วค่ะ เนี่ยเข้าเฝ้ามีทั้งหมด7ใบแล้ว เราจะต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ เพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีและแข็งแรงมากกว่านี้นะคะ เขาจะโตได้มากกว่านี้ถ้าเราเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เนี่ยตามขั้นตอนเลยนะคะ หลังจากเราเปลี่ยนที่ซื้อมาจากสวนเขาแล้ว เราเปลี่ยนจาก4นิ้ว อันนี้มันมีใบเดียวแล้วก็เปลี่ยนเป็น5นิ้ว ส่วนตัวนี้ได้มา2ใบแล้วก็เปลี่ยนเป็น6นิ้ว ต่อจากนี้ไปมาอยู่กับเราได้3เดือนก็โตมากแล้ว เพื่อที่เขาจะได้แตกกอแตกหน่อได้เยอะกว่านี้ เราจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เพิ่มขึ้นค่ะ ให้ใหญ่เพิ่มขึ้น กระถางที่เราจะเปลี่ยนวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วเลยนะคะ และกระถาง8นิ้วนี้เราเปลี่ยนครั้งนี้เราจะไม่เปลี่ยนอีกเลยค่ะ จนกว่า เราจะทำการผ่าหัวหรือว่าแยกหน่อเขาเราถึงจะเปลี่ยนอีกครั้งนะคะ เพราะว่าบอนสี อย่าไปเปลี่ยนกระถางเขาบ่อยเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนบ่อยๆเกินไปรากเขาจะกระทบกระเทือนมันจะชะงักการเจริญเติบโตนะคะ นอกเสียจากว่าการเปลี่ยนบอนสีของเพื่อนๆครั้ง ล่าสุดแล้วมีปัญหา ต้องแก้ปัญหาไปทีละเปาะละเปาะนั้นอ่ะโอเค เราจะหาสาเหตุแล้วก็เปลี่ยนกระถางกันได้ แต่ถ้าบอนสีเราเปลี่ยนจากขั้นตอนนี้มาสู่ขั้นตอนนี้แล้วไม่มีปัญหา เพื่อนๆก็ ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางอีกเลยนะคะ จนกว่าเราจะ ทำการแยกหน่อเขามีหน่อหรือว่าเราจะทำการผ่าหัวเท่านั้นนะคะ เนี่ยส่วนดินเราก็ใช้ใบก้ามปูนะคะ สูตรของสวนเราเลยค่ะ ใบก้ามปูแห้งนี่ค่ะ ผสมมูลวัวแล้วก็ดินทรายดินร่วน ดินทรายดินร่วนมูลวัว รวมกัน 20% นอกนั้นเป็นคือ ใบ ก้ามปูหมะก้ามปูแห้งเลยนะคะเนี่ยก้ามปูที่มันแห้งแล้วที่อยู่ใต้โคนต้นมันนะคะ เราเอามาจัดการมาใช้เลย เพราะว่าเราทำการปลูกอย่างนี้ มาหลายต้นแล้วค่ะ บอนสีของเราโตมาก นี่ค่ะเพื่อนๆเอาใส่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนจากกระถางนี้ลงมา โดยที่จะให้กระทบกระเทือนรากเขาน้อยที่สุด เราจะไม่เอาดินเขาออกนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าดินของเขายังมีแร่ธาตุพอ ยังมีคุณสมบัติดีพอที่จะเก็บไว้ให้เลี้ยงต้นต่อไปค่ะ เราจะทำการเปลี่ยนกระถางโดยที่ไม่เปลี่ยนดินนะคะ เพียงแต่แค่เพิ่มดินเข้ามาใหม่รองกระถางเท่านั้นนะคะ แล้วมาชมกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราเอาออกจากกระถางด้วยความระมัดระวังนะคะ จับแบบนี้แล้วก็เทลงนะคะ เนี่ยอย่าให้เขากระทบกระเทือนรากเขามาก เราค่อยๆเอาลงอย่างนี้นะคะ แล้วคว่ำลง นี่ค่ะเพื่อนๆ รากเยอะมาก เห็นไหมคะ รากเขา เดินดีมากเลยค่ะ นี่ เป็นสาเหตุที่เราจะไม่ให้เขากระทบกระเทือนมาก เราจะเอาลงไปทั้งกระถางอย่างนี้เลยนะคะ ดินเก่าเขาเนี่ย เอาลงไปในกระถางเลยค่ะ โอเคค่ะ พอดีเลย เนี่ย แล้วก็ตักดินที่เราผสมไว้ ดินใบก้ามปูที่เราผสมไว้ใส่ลงไปให้เต็มช่องว่าง พอดีเลยนะคะ ใส่ให้เต็มช่องว่างข้างๆนี้ เอาลงให้เต็มช่องว่างข้างๆนะคะ อย่าพยายามไปกระทบกระเทือน ลำต้นเขามากนักนะคะ เราแค่เอาดิน ใส่ลงไปข้างๆ ช่องว่างนี้ให้เต็ม เท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนของการเปลี่ยนกระถางโดยที่ดินเก่ายังอยู่ ไม่ให้กระทบกระเทือนรากหรือลำต้นเขาเลยแม้แต่น้อย แล้วบอนเราจะไม่ชะงักการเจริญเติบโตเลยนะคะ เขาจะเติบโตได้ดีมาก จนถึงขั้นแตกหน่อ หรือพร้อมที่จะให้เราได้ผ่าหัวเลยล่ะค่ะเพื่อนๆคะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของการปลูกบอนสีของเรา เสร็จแล้วจากนี้เราก็จะเอาน้องไปเข้าตู้ รวมๆกับเพื่อนๆเขานะคะ เสร็จแล้วค่ะ หนุมานอมพระพลา ที่มีหูใต้ใบด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า แล้วเราจะทำการปลูกอะไรหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากเพื่อนอีก ขอให้เพื่อนๆ ติดตามรับชมวไลรักษ์พรรณไม้ต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมค่ะ สวัสดีค่ะ